สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้หนึ่งก็จะพามาเที่ยวที่วัดสังฆทานนะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่ตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะเราก็จะมีเวลาน้อย 1 วันนะคะ เราก็จะพามาเที่ยววัดนะ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะแก่ทุกๆคน แล้วก็วัดที่นี่นะคะ อยู่ในกรุงเทพด้วยใกล้ๆกันนะคะ ไม่ไกลมากสำหรับคนที่อยู่ละแวกนี้ก็จะมาเที่ยวกันได้ง่ายๆเลยนะคะ เดินทางไม่ยากเลย นะ วัดนี้นะคะ ชื่อเต็มๆชื่อว่าวัดสังฆทานนะคะ หรือเรียกอีกวัดหนึ่งว่าวัดสาลิโขนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น วัดที่สำหรับผู้ที่ชอบปฏิบัติธรรมหรือบวชเนกขัมมะนะคะ จะมาปฏิบัติกันแล้วก็จะรู้กันเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปที่ โบสถ์แก้วนะคะ ซึ่งโบสถ์แก้วนี้ก็ สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกก็จะเดินเข้ามา ทางซ้ายมือเนาะ เข้ามาถึง หน้าโบสถ์แก้วแล้วก็จะมี อะไรนะ พวกดอกไม้แล้วก็พานดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้สำหรับ บูชาเพื่อไปสักการะนะคะ ที่พระองค์ปฐมข้างในโบสถ์แก้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเดินทางเดินเข้ามาเรื่อยๆนะ เดินไม่ไกลค่ะ พอมาถึงข้างหน้าโบสถ์แก้วนะ เขาก็จะมีที่วางชั้นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางไว้ข้างหน้านะ เป็นระเบียบมากเลยนะคะ ก็พอมาถึงปุ๊บ เราก็ถอดรองเท้าไว้ข้างหน้า แล้วก็เดินเข้าไปที่โบสถ์แก้ว ก็ข้างในนี้นะคะ ก็จะมีองค์ปฐมนะคะ เป็น ลักษณะของท่านก็จะ เป็นพระพุทธรูปเนาะ เรียกว่า หลวงพ่อโตนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ เป็นศิลปะแบบอู่ทองนะคะ ข้างในก็จะลายล้อมไปด้วยภาพจิตรกรรมเป็นกระจกแกะสลักนะคะ เนี่ยพอมาถึงก็เราก็จะมาไหว้พระนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปไหว้พระกันนะ อธิษฐานไปด้วยกันนะคะ พอเราบูชาพานดอกไม้นะคะ จากข้างหน้ามาแล้วเนี่ยเราก็มานั่งอธิษฐานนะคะ แล้วต่อไปนี้นะหนึ่งจะขออนุญาตนำอธิษฐานด้วยกันนะคะ เราตั้งสัจจะอธิษฐานนะในการกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัสมินจะพระพุทธเจติยังพุทธปฏิทิตังปรมาสารีริกธาตุงอภิปูชยามะอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมบูชาพระคุณของพระพุทธองค์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาพระมหากรุณาอันหาประมาณมิได้ที่ได้ทรงเสียสละสั่งสมพระบารมีเพื่อทรงตรัสรู้และประกาศพระธรรมนำเวไนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏ ข้าพเจ้าขอน้อมจิตและกายวาจาบูชาพระสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ด้วยความเลื่อมใสยิ่งขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานิสงส์แห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ขอจงเป็นภลวะปัจจัยให้ถึงซึ่งพระนิพพาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ธรรมอันใดขอให้ข้าพเจ้ามีส่วนแห่งธรรมของพระองค์นั้นด้วย แม้ต้องเกิดอยู่ในภพชาติใดๆขอเกิดภายใต้ร่มเงาแห่งพระบวรพระพุทธศาสนา มีกรรมสัมพันธ์อันดีมีโอกาสได้พบสัตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐให้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตรและเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไปให้มีโอกาสศึกษาพระธรรมฟังธรรมประพฤติธรรมจนเป็นปัจจัยตามส่งทางชาตินี้และชาติต่อๆไปให้เจริญด้วยสติและปัญญาญาณจนถึงพระนิพพานในอันกาลอันควรเทินสาธุ ก็หลังจากที่เราไหว้พระในโบสถ์แก้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่งก็จะพามาดูบรรยากาศที่ข้างๆโบสถ์แก้วนะคะ ก็จะประดิษฐ์ไปด้วยเกสรดอกไม้เป็นดอกบัวค่ะ โบสถ์แก้วนี้อยู่กลางของดอกบัวอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็เลยแบบ จัดเป็นเกสร ส่วนนี้เป็นทางเดินนะคะ ทางเดินที่จะไป อุโบสถของหลวงพ่อสนองนะคะ ซึ่งท่านแกะสลักเป็นเรือนไทยเนาะ เป็นเรือนไทยเรือนไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหลังเลยนะคะ ระหว่างทางก็จะมีหลวงพ่อเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะคะ ที่ท่านไปปฏิบัติธรรมมา แล้วก็ รูปภาพของหลวงพ่อสนองนะคะ ซึ่งหลวงพ่อสนองเนี่ย ท่านชื่อเต็มๆก็เป็นหลวงพ่อสนองกตปุญโญนะคะ เป็นเจ้าวาดที่มาปฏิบัติบูรณะวัดแห่งนี้นะคะ เป็นท่านแรกนะคะ ท่านเนี่ยก็เดินทางมาที่นี่ตอนสมัย 2511 นะคะ ได้เดินธุดงค์มาพบวัดนี้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นอยู่กลางป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วัดร้างกลางป่า กลางสวนผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอบๆข้างก็จะเป็นแบบชาวบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาอยู่กัน อยู่อาศัยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยก่อนนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า วัดสาลิโขเนาะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคำว่าวัดสังฆทานเนี่ยก็จะมาจาก ชาวบ้านนะคะ ที่มาสักการะหลวงพ่อโต แล้วก็ มีการนิมนต์พระสงฆ์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาละแวกใกล้ๆเคียงอะค่ะ มาถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำกันเป็นประจำทุกวันอะไรเงี้ย เลยเรียกขานกันว่าเป็นวัดสังฆทานไป เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะคะ เป็นเรือนไทยของ หลวงพ่อสนองนะคะ ที่นี่จะมีสรีระท่าน อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ใครที่มาเที่ยวก็ขึ้นมากราบไหว้อะไรเงี้ย อธิษฐานจิตขอพรได้นะคะ ที่นี่เป็นหลวงพ่อท่านก็ ทำให้วัดนี้เป็นวัดปฏิบัติธรรมนะคะ
ก้าวเท้าซ้ายไป
ถ้าใครอยากที่จะมาปฏิบัติธรรมมาบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้ายเท้าซ้ายกดสาม
ก็มาสมัคร แล้วก็ มาได้ทุกวันเลยอะค่ะสมัครบวชที่นี่ได้ตลอดเลย
ต้นซ้าย กดสี่
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นท
ยกต้นขวาหนึ่ง
ี่ลานเขาเรียกว่าลานธรรมนะคะ เป็นลานเดินจงกรม
ก้าวขวาไปสอง
เนี่ยค่ะ ใครอยากจะมาเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ย
ซ้ายเท้ากดสาม
ท่านก็จะมีสอนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนบวชเยอะมาก
ต้นขวากดสี่
เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ยกต้นซ้ายหนึ่ง
ดูแล้วก็ มีวิธีการนำสวดนำเดินสวดมนต์นำเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก้าวเท้าซ้ายไปสอง ซ้ายเท้าซ้ กดสาม
หนึ่งจะเปิดเสียงให้ดู
ส้นซ้ายกดสี่ ยกส้นขวาหนึ่ง ก้าวขวาไปสอง ปลายเท้ากดสาม ปลายเท้าซ้ายกดสาม ส้นซ้ายกดสี่ ยกส้นขวาหนึ่ง ก้าวขวาไปสอง ปลายเท้ากดสาม ส้นขวากด ยกส้นขวาหนึ่ง
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ก้าวขวาไปสอง
วันนี้ก็จะพามาปฏิบัติธรรม 1 วันนะคะที่วัด
ปลายเท้ากดสาม
สังฆทานจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ส้นขวากดสี่
ถ้า ท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากมาปฏิบัติธรรม
ยก ส้นซ้ายหนึ่ง
แบบด้วยตัวเองนะคะก็มาได้นะคะ
ก้าวเท้าซ้ายไปสอง
หนึ่งก็พามาดูคร่าวๆก่อนเนาะเผื่อให้ใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลายเท้าซ้ายกดสาม
และอยากเห็นว่าวัดเป็นยังไงจะได้มาถูกอะไรอย่างเงี้ย
ส้นซ้าย กดสี่
ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะ
ยกส้นขวาหนึ่ง
ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เรา
ก้าวขวาไปสอง
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกๆคน
ปลายเท้ากดสาม
สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ส้นขวากด